เนี่ย กุ้งกิ้งทีเดียวเลยล่ะ พรรครักชาติ หน้าขาวไปนิดนึงนะท่านชัยวุฒิ อันนี้เนี่ยเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาถือเป็นตัวตึงเลยนะ
ค่ะ
รอบนี้ ไม่ได้อยู่กับลุงป้อม แต่ก็ไม่ได้ไปภูมิใจไทย น้องชายเลยลงสสเขตสิงห์บุรีภูมิใจไทยนะครับ น้องชายเนี่ยภูมิใจไทย คนที่คือชัยวุฒิเนี่ย เข้าใจว่า มาไปลงเขตไม่ได้ คาดนี่เห็นไหมเน่
ใช่ค่ะ
เข้ามากเลยเห็นไหม แต่งชุดมาเป็นคอนเซ็ปต์เลยไม่เคยเห็นพรรคไหนมียูนิฟอร์มแบบนี้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างมากที่สุดก็เป็นเสื้อวอร์ม
ปกติก็เป็นเสื้อของพรรคอะค่ะ
เห็นไหมนี่ไง เคยเห็นมียูนิฟอร์มแบบนี้ไหม ออกไปยังมีกลิ่นสีเขียวนะ มีกลิ่นเขียวขี้ม้าอยู่นะ
แต่สีที่โลโก้พรรค
เขียวกับเหลือง
เขียวเหลือง
นี่ไง ผมจะบอกว่า คุณชัยวุฒิเนี่ยเขาจะว่าน้อยใจ กับกรณีที่พลังประชารัฐร่วมรัฐบาล และปรากฏว่าชื่อสุดท้ายที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยแข่งอยู่กับคุณยุทธเมืองทอง แล้วลุงป้อม เลือกคุณชัยวุฒิเป็นรัฐมนตรีแรงงาน คุณสันติเนี่ยเขามีกลุ่มก้อนของเขาก็ได้และให้ลูกเป็น แล้วลุงป้อมหารู้ไหมว่าพอให้เป็นพวกคุณสันติออกจากพรรคพลังประชารัฐไปแล้ว
ถูก
ถูกยกมือออกไปแล้วอาจจะนี้คุณชัยวุฒิเนี่ยถ้าจะเข้าภูมิใจไทย มันลงเขตไม่ได้ เอาน้องชายลงเขตภูมิใจไทย
เดี๋ยวไปแข่งกัน
ไม่ได้
ค่ะ
บัญชีรายชื่อ ข้อที่หนึ่ง ไม่รู้จะอยู่ลำดับไหน เพราะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแห่แหนเข้าไปอย่างกับน้ำบ่า
คิวยาวนะคะ
น้ำป่าไหลหลากเข้าพรรคภูมิใจไทยอันดับที่เท่าไหร่ ข้อที่สอง พรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่ได้เป็นพรรคที่จะถูกคาดหมายเรื่องบัญชีรายชื่อเยอะ เหมือนกับว่าเป็นพรรคที่แข็งแกร่งเรื่องสสเขต
ค่ะ
เลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยเราเห็นว่าพรรคที่แข็งแกร่งเรื่องปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยจะมีพรรคส้ม
กระแส
มากที่สุดเลย
ตอนนี้กระแส
กับพรรค
เพื่อไทย
แดง
เพื่อไทย
แล้วก็พรรคลุงตู่ตอนนั้น
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ ลุงตู่เนี่ย ขนาดลุงตู่ยังได้มาบัญชีรายชื่อ12คน พลังประชารัฐที่ได้คนเดียวนะ แล้วก็พรรคภูมิใจไทยได้3มั้ง
ค่ะ
คือ ถ้าเข้าภูมิใจไทยเนี่ย คงไม่ได้เป็นสส ทีนี้ ก็รวมคนรุ่นใหม่ อย่างที่เห็นนี่เห็นไหม หมวดการเลือกตั้งได้เริ่มขึ้นแล้ว
มิชลินมุ่งมั่นสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อใช้บนถนน และไกลไปกว่านั้นด้วยการพัฒนาใบเรือพลังลม ที่มุ่งลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทางทะเล มิชลิน Motion for Life
ถูกไหม
หมู่บ้านใหญ่ภูมิใจไทยแข็งแรงมาก
รวมถึงคุณจะเอากระแสจากไหนยกเว้นว่าเกิดกระแสไม่คาดคิด
ค่ะ
คนอยากกินไข่ต้มกันทั้งประเทศเลยนะ เป็นไปได้ไหม ดูกันต่ออีก พรรคประชาชน ก็ปรากฏว่า มันที่สุดมันก็ปะทุออกมา
ค่ะ
เนื่องจากความเป็นพรรคการเมืองซึ่งเขามีสสใหม่ เป็นคนรุ่นใหม่ ตั้งแต่อนาคตใหม่